โอเค อาจารย์จะพูด คล้ายๆ introduction นิดนึงนะคะ พอดีมี resident family med มา อาจารย์ก็อยากจะให้แบบเข้าใจภาพว่าการทำจิตบำบัดครอบครัวหรือการให้คำปรึกษาครอบครัวเป็นยังไงนะคะ ก็แยกก่อนนะว่า จิตบำบัดหรือ psychotherapy แตกต่างกับการให้คำปรึกษา การให้คำปรึกษาคือ คำศัพท์ว่า counseling ใช่ไหมคะ จิตบำบัดมันเป็นงานลึก งานเชิงลึก counseling เป็นงานที่ไม่ลึกเท่า นะ เพราะฉะนั้นจิตบำบัดจะใช้เวลาค่อนข้างนาน และลงไปในหลายประเด็นที่มันลึกลึกลึกมากนะ เหมือนกับเป็นราก counseling จะทำเพื่อที่จะให้สถานการณ์มันดีขึ้น เคสมีเสถียรภาพมากขึ้น ถ้าอารมณ์รุนแรงหรือมีวิกฤตก็สงบ สงบลงนะคะ แต่ว่าใน counselor ที่เก่งๆอ่ะอาจจะสามารถทำอะไรลงลึกได้ แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงลึกคล้ายจิตบำบัดได้เลย เพราะฉะนั้นเส้นแบ่งตรงนี้ก็ เมื่อทำ counseling ลงไปลึกๆอาจจะ move กลายเป็นจิตบำบัดได้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าการทำจิตบำบัดก็ต้องอาศัยการที่จะต้องลงไปลึกมากแล้วมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นในเคสหลายเคสของเมืองไทยเนี่ยนะมาก็แค่ทำ family counseling ยกเว้นตอนนั้นมีโอกาสดีๆ แล้วทำให้เกิด change แบบอย่างลึกเลยนะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนกับ psychotherapy change ขึ้นมานะ ทีนี้ <coughs> มันมีการบำบัดหรือ counseling หลายอย่าง แต่การบำบัด อันหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็มันจำเป็นมากสำหรับเด็กและวัยรุ่นคือการบำบัดครอบครัว นะ ซึ่งเราเรียกว่า family therapy หรือวงเล็บ family counseling ถ้าทำไม่ได้ลึกมากนะ อันนี้มันเป็นการบำบัดที่เขาเรียกว่าพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ได้ target ไปที่บุคคลคนเดียว ที่เป็นต้นตอของปัญหา แต่เราถือว่าปัญหาที่เขาเอามาเนี่ยที่เขาที่ตัวคนไข้มาเนี่ยนะมันเป็น เหมือนกับสัญญาณชี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นธงถือธงมาว่าเฮ้ยบ้านของฉันมีปัญหาครอบครัวของฉันมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยผู้บำบัดจะมองภาพว่า สมาชิกในครอบครัวคนนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นคนไข้เนี่ยเป็นเพียงคนที่ คล้ายๆถือธงบอกว่าบ้านของเรามีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าบ้านของเรามีปัญหาปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนไข้คนเดียว เราจึงต้องเอาทั้งครอบครัวมาทำการประเมินนะคะ เอามาประเมินแล้วเอามารักษาเอามาบำบัด เราถือว่า เราเรียกว่า unit of treatment หรือหน่วยของการบำบัดนี่ก็คือครอบครัวไม่ใช่ตัวเคสไม่ใช่ตัวคนไข้ มันเป็น relationship problem หรือปัญหาในความสัมพันธ์นะ งั้นถ้าพูด ในแง่หนึ่ง family therapy ก็คือ therapy for relationship นะ therapy หรือการบำบัด ตัว relationship เองนะ ไม่ใช่การบำบัดตัวคนไข้ หรือไม่ใช่การบำบัดพ่อหรือการบำบัดแม่ถ้าเราคิดว่าพ่อนี่โอ้โหก้าวร้าวแล้วแม่วีคอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่การบำบัดเฉพาะคนมันเป็นการบำบัด relationship แล้วใน relationship หรือความสัมพันธ์เนี่ยพอเราบำบัดไปแล้วจะมี change เกิดขึ้นในทุกๆหน่วยในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น unit of treatment เป็น family ซึ่งก็คือ relationship นั่นเอง family น่ะแท้จริงแล้วคือ relationship คือความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำการประเมินคือเราประเมินความสัมพันธ์นะ เราก็เรียกสั้นๆว่าเราทำ family assessment หรือประเมินครอบครัวแต่แท้ที่จริงเราประเมินความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะความสัมพันธ์นี้เราประเมินในมุมไหนบ้างโอ้ความสัมพันธ์มี มีหลายหลายมุมนะคะมันเหมือนกับว่าอืมถ้าตรงนี้มี อ่ามีนึกถึงแจกันดอกไม้ ถ้าตรงนี้มีแจกันดอกไม้อะเราประเมินแจกันอันนี้เราก็ต้องประเมินว่าไอ้ดอกนี้อยู่ ใกล้ดอกนี้หรืออยู่ห่างจากดอกนั้นแล้วดอกนี้วางแล้วมันสวย ดีไหมหรือมันควรจะไปวางข้างหลังดอกนี้แล้วใบไม้นี้ควรจะอยู่ซ้ายมือหรืออยู่ขวามืออยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนอะไรทำนองนี้นะคะ คือพูดง่ายๆว่าเราจะประเมินความสัมพันธ์ของแต่ละหน่วยย่อยน่ะ ว่าเขาสัมพันธ์กันยังไงนะเช่นเราประเมินความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ นะระหว่างพ่อกับแม่แล้วระหว่างแม่กับลูก คนโตอ่ะลูกชายอะไรกัน ระหว่างพ่อกับลูกชายระหว่างแม่กับลูกสาวพ่อกับลูกสาวแล้วระหว่างลูกทั้งสองคนด้วยกัน นะเราประเมินเห็นไหมเราประเมินเป็นคู่ๆแล้วเราประเมินข้ามคู่ด้วยคือเป็นเหมือนแบบว่าสามคนแพ่พ่อแม่ลูก หรือว่าลูกสองคนกับแม่ลูกสองคนกับพ่อเพราะนั้นมันจะเป็นเหมือนกับเราสามารถลากเส้นโยงระหว่างสมาชิกได้ในหลายแบบแล้วเราก็ประเมินความสัมพันธ์นั้นนะคะ เราประเมินนอกจากความสัมพันธ์ที่เขา relate กันเนี่ยนะเราประเมินอะไรอีกเราประเมินเขาเรียกว่า structure ของครอบครัวคือครอบครัวอยู่กันยังไง เหมือนกับบ้านอ่ะบ้านนี้อยู่ยังไงบ้านนี้มีเสากี่เสา นะบ้านนี้หลังคาเป็นยังไงบ้านนี้นะ ชั้นหน้าบ้านเป็นยังไงเราก็ประเมินว่าบ้านนี้นะมี ตัวยืนคือพ่อแม่หรือมีปู่ย่าตายายหรือมีลักษณะของครอบครัวคนที่เป็นใหญ่ในครอบครัวเป็นยังไงเราประเมิน power ใน family เราประเมินลำดับอำนาจใน family เราประเมินความใกล้ความห่างของเสาแต่ละต้นคล้ายๆอย่างนั้นนะคะเราประเมิน coping ของครอบครัวว่าครอบครัวนี้พบปัญหายังไงเราประเมินความเชื่อของครอบครัวครอบครัวมีความเชื่อยังไงบางครอบครัวก็เชื่อว่า มีลูกสาวแล้วเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน <laughs> บางครอบครัว เป็นคำที่เขาพูดกันอย่างนั้นนะคะ ยิ้มอย่างนี้เคยได้ยินไหมล่ะนะบางครอบครัวลูกสาวออกมาก็ไม่ชอบเลยบางครอบครัวโอ้โหลูกชายเป็นลูกสุดวิเศษนะก็อาจจะรัก คนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งถือเป็นแพะรับบาปอะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวก็มีรูปแบบหลายอย่างที่เราจะต้องทำการประเมิน ทีนี้เราเวลาเราประเมิน เราประเมินยังไงก็เอาครอบครัวมานั่งเอามามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้ว สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเคล็ดก็คือว่าถ้าเรามาประเมินคนไข้อยู่คนเดียวเนี่ยนะทีหลังเราจะเรียกเอาครอบครัวมาครอบครัวจะไม่มาเพราะเขาได้มีภาพแล้วว่าหมอคิดว่าคนไข้นั่นแหละเป็นปัญหาเขาจะไม่คิดว่าตัวเขาจะต้องมา มีส่วนในการรักษายังไงเพราะฉะนั้นหลักการมันก็มีว่าถ้าจะประเมินนะ แล้วเรารู้ว่าเคสนี้เป็นเคสที่ควรจะต้องดูครอบครัวด้วยนะเราต้องเอาทั้ง Family มาก่อนแล้วถ้าเราจะประเมินคนไข้คนนั้นอย่างละเอียดนะเราก็ค่อยทำทีหลัง เพราะฉะนั้นตอนแรกต้องเป็น Family Assessment ก่อน แล้วถึงค่อยแยกมาทำ individual assessment หรือประเมินคนไข้คนเดียวแต่ถ้าเกิดเรา ทำได้แบบ เจ๋งจริงๆนะเราไม่ต้องแยกคนไข้ออกมาเราก็จะสามารถประเมินพร้อมๆกันภายในครอบครัวได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ใน step ของการทำ Family Therapy หรือการบำบัดครอบครัวก็คือครั้งแรกคือเราจะประเมินครอบครัวก่อนแล้วครั้งที่สองเราสร้าง formulation หรือสร้างสูตรสำเร็จคล้ายๆกับว่าคำอธิบายหรืออาจารย์จะเรียกว่าสมมติฐานสร้าง hypothesis สร้าง hypothesis ในในในภาษาจิตเวชเวลาทำการประเมินคนไข้คนเดียวเรามักจะพูดว่าไหนทำ formulation สิทำ case formulation ในภาษาจิตเวชจะเรียกว่าสร้าง hypothesis หรือสร้างสมมติฐาน เออในภาษา family นะคะจะเรียกว่าสร้าง hypothesis ทั้งนี้เพราะว่า hypothesis เนี่ยนะมันเปลี่ยนไปได้นะ ครั้งแรกเราสร้างสมมติฐานที่จะอธิบายว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงและนำไปสู่ปัญหายังไงแต่พอครั้งที่สองเรามาเจอเขาใหม่เราได้ข้อมูลเพิ่มสมมติฐานของเราจะมีการปรับเปลี่ยนตลอดนะคะเหมือนอย่างสูตร สูตรขนมอ่ะถ้าเราเคยทำเค้กอ่ะครั้งแรกเราทำออกมาเป็นนี้มันแข็งอ่ะต่อไปเราเปลี่ยนเราเพิ่มเนยเราอะไรก็แล้วแต่นะคะ พอเราทำ family assessment เสร็จเราก็ทำ สร้าง hypothesis ที่อธิบายแล้วเราก็ทำ intervention intervention ที่ทำไปหรือการแทรกแซงที่ทำไปเนี่ยมันก็ based on hypothesis ที่เราตั้งไว้ทีนี้แล้วเราก็ดูถ้า intervention เนี่ยได้ผลนะแปลว่า hypothesis นี่ต้องถูกแต่ถ้า intervention นี้ไม่ได้ผลต้องปรับ hypothesis ใหม่ ตอนแรกเราเห็นโอ้พ่อดุมากเลยแล้วเราพยายามทำให้พ่อซอฟลงให้พ่อฟังลูกมากขึ้นเอ๊ะแต่มันไม่ดีขึ้นมันต้องเป็นปัญหาอื่นแน่ที่เราจะต้องประเมินแล้วก็ปรับ hypothesis ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เข้าใจ step แล้วนะแล้วเราก็เหมือนกับว่าทำการแทรกแซงแล้วก็ ปรับเปลี่ยน hypothesis ใหม่จนกระทั่งมัน final ว่าอ๋อบ้านนี้เป็นอย่างนี้แล้วการแทรกแซงที่แบบชนิดที่ได้ผลดีที่สุดมันก็จะออกมาซึ่งอาจจะเป็น session ที่สอง session ที่สามก็ได้ และจริงๆแล้วมันมีตลอดเวลานะที่เราเจอครอบครัวเราจะได้ information ใหม่เสมอซึ่งมันจะทำให้เรา เข้าใจครอบครัวมากขึ้นนะคะ